ไปด้วย ไปด้วย
ครับ
ไปด้วย
มา
โอ้ยแซม
สวัสดีค่ะ
โอ้ยทำอะไรอยู่นี่เหรอ
ฮะ
ฮะ
โอ้อยู่นี่แอร์เย็นเนาะ
เมา กินน้ำเมา
ฮะ
น้ำเมาอ่ะ
อะไร
ดูดิโดนวางกินกัญชา
<laughs>
เนี่ยดูดิ
เฮ้ย
ไม่สนิท
อืม จะนั่งสบายสบายเลย
ว่าอุตส่าห์จะเลี้ยงน้ำขี่รถไปไหนตะกี้น่ะ
เอา
เนี่ยเออจะเลี้ยงน้ำเนี่ย
น้ำกัญชา
ใครเลี้ยง
ดูอ่ะ ผมนี่เลย
เองเลี้ยง
ว่าเออพี่วุฒิอะรีบรีบไปเกิน
เอา
โอ้พลาดแล้วพลาดแล้ว
เสียดายแต่ งั้นก็ซื้อใหม่วะ
อืมพลาดแล้ว
ฮะ
พลาด
บ้าอะไร
พลาดแล้ว พี่อะไรพลาดแล้ว
โอ้
ตอนแรกว่าจะเลี้ยงนะ
ไปเทไหนนี่
ในสายหนึ่งใต้ครับ
ที่เดิมไหม
ถึง
อีกเยอะไหม
อีไม่รู้อ่ะก็เรื่อยๆข้างหลังยังไม่เต็มเลย
เรื่อยๆ นี่
อ้าว นี่เทข้างหน้าเลยตรงข้างบ้าน
โอ้แอร์เย็นดีว่ะ ยังไงรถเป็นไงบ้าง ความร้อนไหมปกติ
ปกติอะไม่ ไม่หรอก
ปกติดี
ถ้าแช่ยาวๆอ่ะร้อนอยู่แบบเหยียบเป็นร้อยอ่ะร้อน
โอ
ร้อยกว่า
้
แต่ถ้าเหยียบ
อันนี้ก็ดูดเอาดูดเอาเลยวะ
ไม่เกินแปดสิบก็ไม่ร้อน
โอ้ ได้กี่เที่ยวแล้ว
ไม่รู้
แล้วน้ำมันมันกินเยอะไหม
สิบกว่ามัน
หรือว่าเท่าเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิมแบบนี้
ฮะ
เหมือนเดิมอ่ะแล้วแต่แล้วแต่ถ้าเหยียบก็กินมากเลยนะ
เหมือนเดิม
ถ้าขึ้นบ่อเนืดๆอ่ะกินมากเลยแต่นี่มันไม่ต้องเหยียบ
เนี่ย
ขึ้นบ่อไม่ไม่เกินไม่รอบไม่ถึงพันรอบ
อ๋อ
หกร้อยห้าร้อยหกร้อย หกร้อยเจ็ด
รอบไม่เกินพัน
นั่นแหละ ถ้าขับจริงๆมันขับได้แบบไม่กินน้ำมันแต่อันนี้มัน เนาะบางทีก็ต้องเหยียบนิดหน่อยขึ้นหมอ แต่ที่เทอ่ะกินแต่ตรงที่เท
ไอเซฟมันขับหรือยัง
ไม่ขับผมไม่กล้าขับ
ทำไมอ่ะ
รถแรง
อู้
รถแรงเกินขับไม่ได้
แรง ขนาดนั้นเลยวะ
ยกล้อเลยยกล้อ
ขนาดนั้นเลยนะ
เป็นผู้ชมที่ดีก็พอแล้ว
อืม ผู้ชมที่ดี หยาบ ว่าอะไรเขาจะทำลาดยางให้มันสุดเนาะ
นู่นน่ะทำแบบตรงนู้นน่ะมันจะวิ่งสบายมากเลย ทำแบบสายใต้เนาะใหญ่
ต้องขยายเนาะตรงนี้เนาะ
น้ำอะไร
นำกัญชา
จริงเหรอ
เอ้าก็ดูอ่ะ
ไหนดูดิ
นี่นะเห็นไหมผงกัญชานั่นนี่ดูอ่ะผง
ฮะ
นี่ไง
จริงเหรอ
อืมเนี่ย
เขาให้ใบมาด้วยจะกินไปแล้ว
เสริม สุขกัญชาอ๋อเสริมสุขกันอะไรเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวนี้มันขายอย่างนี้เลยเหรอ
มันมี อยู่แค่อะไรเลย
ขายข้างโรงพักเลย
เออ
โอ้
ดูอ่ะ
แล้วกินเป็นไง
มันก็เป็นงี้แหละไม่มีอะไรหรอก
ปกติไม่มีอะไรเลยเนาะ
กินแล้วยิ้มทั้งวันป่ะ
ไม่ได้ยิ้ม
นี่
ครับ
จริงไหม
ยิ้ม
นี่
อยู่ไม่ใช่มันไม่ได้ยิ้มหรอกธรรมดา มันก็แค่มีใบกัญชามันหนึ่งใบ
นี่
อืม
เป็นเป็นผงใช่ไหม
มันเป็นผงด้วยเนี่ยเป็นผง
เออ
แล้วมันจะมีใบด้วยหนึ่งใบให้เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแล้วก็กิน
อื ม ไอ ร้านตรงสี่แยกไฟแดงใช่ไหม
นั่นแหละงั้นเลย
เดี๋ยวจะไปซื้อกินหน่อย มันมีอะไรบ้าง
มีชาเขียวแล้วก็อะไรวะ
เด็กมวยกระเจี๊ยบ
กาแฟ
ก็
กาแฟ
โอ
ห้ลายอย่างมาก
อืม อะไรอย่างอยู่
เป็นชายแรกเลย
อันนี้ไปเทกี่คันนี่
สามสี่คันมาก
ว้าบอย โอ้ นอนดีใช่ปะ
ไม่อย่าไปตั้งศูนย์ขับหกสิบแล้วมัน
เอาอันนั้นมัดก่อนก็ได้
ไม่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 ลูกหมากไม่ไม่ลูกหมากมันแน่นอยู่เลย
อย่างไหนอะ นี่
ครับเป็นกระสุนล้ออยู่ ไปปะยางมาแล้วมันก็สั่น
ลมไม่เท่ากันหรือเปล่า เติมลมเท่าไหร่
น่าจะลงเดี๋ยวเช็คลมดูเติมเป็นร้อยเอ้ย
เติมเติมเก้าสิบก็พอ
เก้า
ลมอ่ะ
เก้าสิบร้อย
เก้าสิบก็พอแล้ว
ระยะจอดอยู่ไหนพี่
จอดที่บ้านตัว
เข้าได้ปะ
ได้ ทีมงานเองเมื่อไหร่จะทำงาน
โอ้
ฮะ
ยังก็ปิดฤดูกาลก่อน้
โอ อยู่ยาวเลย
เดี๋ยว ปิดยาว
จอดบ้านยาวเลย
ใช่ เดี๋ยวเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วค่อยลงงานใหม่
ใช่ไหม หางานรอเลยใช่ไหม
เดี๋ยวหางาน อันนี้เขาวิ่งไปก่อน
ให้ตัวหนึ่งวิ่งก่อนใช่ไหม
ใช่ให้
ต่อให้เลยใช่ไหม
ขอให้ก่อนขอให้ก่อน
สิบล้อไปเทไหนวะนี่
พี่อยากขับอย่างแรงอ่ะ
ดูกลางนั่นนี่
ขับเร็วมากเลยสิบล้อ คนแก่ขับนะ เนี่ยนัดยางอ่ะเนี่ยสบาย
เนี่ยถ้าวิ่งลาดยางเนี่ยสบาย ไม่เปลืองยางด้วยไอ้คอนกรีตนี่มันเปลืองยางมากเลย รอรถก่อน แล้วจะรู้ทำงานอยู่ไหนวะ
ไม่รู้ครับนี่เห็นขุดมันเทตรงนี้แหละ แต่ไม่รู้ว่าขุดอยู่ไหน
สายตรีสอง
ใช่ไหมหมอบอกบอกขยะแล้วนะ
พี่เอ็กไปถ่ายไม่ใช่
เอาเขาให้ถ่าย
สายตีสองเหรอ
น่าจะสายพี่เอ็กโทรโทรหาพี่เอ็กไม่ใช่บอกว่าอยู่สายตีสองน่าจะ
นี่ มอนดีเนาะรถเองไม่ติดวะแซม
อู้
ติดไหม
เดี๋ยวมันยกล้อเออ
โอ้ งานนั่นเลยวะ
โอ้เราไม่ได้ขับเองเนาะดูแลไม่ทั่วถึงถ้าขับแบบนนท์ดูแลได้แต่คนขับไม่รู้มันจะดูแลให้ไหมแค่นั้นแหละ
อืม เอาเองก็นั่งคุมเลย
โอ้ ใครจะไปนั่งคุม
เอา
นั่งคุม <laughs> กูจะเอาเวลาไปทำอะไรอ่ะนั่งคุมมันเหรอ
เออ
มันเสร็จรูปเป่ากองของมะน้ำให้อะไรเงี้ย
เออ
อาจจะมี
แฟน
เองก็
ไม่วอม
แฟนจันชู
เองก็
อ่ะ
เป่ากองอาจจะระบีให้มันให้มันขับอย่างเดียว
เออ โอ้เราดูแลให้เลยเนาะ
เออ
โอ้ยดีเลยว่ะ
ครับ
ไม่รู้เขาจะดูแลไหม ว่าต้องดูแลต้องเป่ากรองทุกวันเนาะ
โอ้
เป่ามะน้ำเป่ากรอง
รถดำนี่ต้องอะไรมั่งดูแลมันน่ะ
อาจจะมีดูน้ำมันเครื่องดูน้ำ
เออ
เป่ากรองเป่าหม้อน้ำแค่นั้นแหละไม่ต้องดูอะไรหรอก
เออ เอออะไรอีก
ยาง ถ้ายางรั่ว
มันเจ็กตัวตรงนี้เลยเหรอ
ครับ
นี่เลย
เนี่ยที่เท ตับเดิมครับแกเป็น
เนี่ยมันจะสร้างโรงเพาะกัญชาตัวนี้นะ
อ่า แกเป็นอะไรนะเรียกอะไรนะหัวหน้าขนส่ง
หัวหน้าขนส่ง
หัวหน้าขนส่งบุรีรัมย์
หัวหน้าคนส่งเลยนะ
เออ
สิ่งที่
แกเกษียณแล้ว
เดี๋ยวแกตั้งด่านอันนี้เนาะ
ใครขับรถไถ ฮะ ใครขับรถไถ
ดาโด
จานโออ่ะ
อ้าว
โอ้ นายธงจมตรงไหน
โอ้ไม่รู้แหละที่อื่นไม่ใช่ตรงนี้เหรอ
โอ้ ไอ้โทหนึ่งเทนี่หมดเลย
ไม่ไม่ไม่
เอา
แยกพี่ตาลเนี่ยพี่ต้อมไป ไหนว่าละหอไม่รู้เต็มยัง
นี่ โอ้ อ้าวอะไรอะไรตาโอว่าอะไร
มือเลยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไร
เออเอา
ทางรถ้
โอ โอ้โห
เครียดอีกแล้วโดนดินเปลี่ยน
น้ำมิมตักให้ใช่ไหม
ดูมิมดัก
โอ้ย
เครียด
เครียดเลย
ตัดยาก หรือว่า
น่าเครียดเลยโอ้โหน่าเครียดเลยว่ะ
อะไรวะ
จ้าดูน่าเครียดเลย โอ้ย
ต้องซื้อน้ำมาให้กินสลิ
เออ
จะได้คลายเครียด เออแต่ ใคร
แล้วก็นั่งรับอีกแหละ
เดี๋ยวคลิปนี้บ๊ายบายก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ